สวัสดีครับท่านผู้ชมช่องบอยเศรษฐีนาคราชทุกท่านพบกับมหาแดงเศรษฐีนาคราชครับ และกำนันโอ้วันนี้ให้เกียรติมาเป็นตากล้องให้มหาแดง
จำเป็นครับจำเป็นตอนนี้นะครับทิศอึ่งบวชอยู่นะครับทิศอึ่งบวช เราก็เลยต้องมาจับมือร่วมกันรีวิวนะครับ
ครับ
ดังแล้วแยกวงแล้วกลับมาแล้วนะครับ
ครับวันนี้ มหาแดงกับกำนันโอ้นะครับพาท่านผู้ชมมาชมที่แปลงหนึ่งนะครับที่ดินแปลงนี้เนื้อที่สิบเก้าไร่สองงานสี่สิบตารางวานะครับอยู่ด้านหลังเดี๋ยวจะพาท่านผู้ชมชม อตอนแรกนี่ก็เดี๋ยวจะบอกถึง สถานที่พิกัดของที่ดินแปลงนี้ก่อนที่ดินแปลงนี้นะครับตำบลบ้านโค้ง อำเภออู่ทองนะครับจังหวัดสุพรรณบุรีนะครับ เดี๋ยวท่านผู้ชมจะคิดว่าเอ๊ะบ้านโค้งนี่มันมันไม่ค่อยคุ้นเลยมันเมืองกาญหรือเปล่าไม่ใช่กาญนะครับสุพรรณบุรีนะครับอำเภออู่ทอง นะครับแต่ว่าห่างจาก เหล่าขวัญของกาญจนบุรีเนี่ยประมาณสามสิบห้ากิโลนะครับ ที่ดินแปลงนี้นะครับ อยู่ที่อำเภออู่ทองเนี่ยนะครับ แต่ว่า ใกล้ดอนเจดีย์มากกว่านะ เพราะว่าอยู่อำเภออู่ทองก็จริงแต่ห่างจากอำเภออู่ทองนี่ยี่สิบสองกิโลห่างดอนเจดีย์แค่สิบเจ็ดกิโลเท่านั้นท่านผู้ชม นะครับแล้วห่างจากตัวเมืองสุพรรณนี่พอๆกับห่างจากเมืองกาญเนี่ยนะคือห่างสามสิบห้ากิโลนะครับ ตัวเมืองสุพรรณเนี่ยห่างจากที่ดินแปลงนี้สามสิบห้ากิโลแล้วที่ดินแปลงนี้ห่างจากเมืองกาญเนี่ยสามสิบหกกิโลท่านผู้ชม นะครับ
รายละเอียดเป๊ะเหมือนท่องมาเลยครับ
ครับ
เหมือนเหมือนมีสคริปต์ท่องเลยนะฮะ
<laughs> ท่อง ครับผม มหาแดงก็ข้อมูลจะละเอียดที่ดินแปลงนี้ท่านผู้ชม สันฐานเลยเนี่ย เป็นเหมือนถุงเงินถุงทองนะ
หน้าแคบตูดบาน
ใช่ครับเพราะด้านหน้าเนี่ยติดถนนเนี่ยนะครับติดถนนนี่เป็นด้านทิศใต้ท่านผู้ชมมีความกว้างแปดสิบเมตรนะครับ แล้วด้านท้ายสุดเนี่ยเป็นทิศเหนือนะครับทิศเหนือนี่ประมาณ หนึ่งร้อย หนึ่งร้อยนิดๆหนึ่งร้อยสองเมตรท่านผู้ชมด้านเป็นด้านทิศเหนือนะท้ายที่คือด้านด้านท้ายจะใหญ่หนึ่งร้อยสองเมตรด้านหน้าที่ติดถนนนี่เป็นทิศใต้แปดสิบเมตรนะครับคือปากมันแคบท้ายมันกว้าง
บางคนเขาชอบนะถุงเงินถุงทอง
ใช่ครับ แล้ว
แปลงนี้ต้องบอกก่อนนะฮะเป็นบ้านพร้อมสวนป่า ต้องบอกว่าเป็นสวนป่าและก็สวนผลไม้ต้องบอกอย่างนี้นะ
ครับ ครับ
สวนป่าเนี่ย ต้นประดู่ นะครับ
เป็นหลักเลย
ประดู่ขึ้นเต็มเลยครับเป็นสวนป่าถ้าไม่ต้องมาปลูกแล้วนะแปลงนี้ไม่ต้องมาปลูกไม้ป่าแล้วนะประดู่เยอะมากนะครับ แล้วมันจะมีพื้นที่ว่างทำนาด้วย มีสระด้วย
ครับ
สวนผลไม้มีมะม่วงกับลำไยหลักๆเลยนะครับ
ครับ
บ้านเนี่ยหนึ่งห้องนอนหนึ่งห้องน้ำหนึ่งห้องโถง
ครับ
อ่า ยกสูงอย่างนี้ไม่ต้องกลัวถามข้อเสียเนี่ยตัวบ้านนะเรามอง เอ่อ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นั่นที่อยู่ข้างหน้าผมเนี่ยนะ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของ เอ่อ แต่มันใช้งานได้ เราต้องมารีโนเวทอีก อีก หกสิบเปอร์เซ็นต์ อ่ะ
ครับ ก็ไม่มากไม่มากนะ หกสิบเปอร์เซ็นต์ เอง
ครับ
ที่ดินแปลงนี้ท่านผู้ชมมีรายละเอียดมากเดี๋ยวท่านผู้ชมต้องตามมหาแดงกับกำนันโอ้มาเรื่อยๆนะครับ ที่ดินแปลงนี้นะครับเขาจะแบ่งเป็นส่วนๆเลย ส่วนแรกนะครับ เป็นบ้าน นะครับ เป็นบ้านเป็นสถานที่เอเป็นพื้นที่ที่เขาปลูกบ้าน แล้วก็จะมีสนามไว้ปลูกพืชผักสวนครัวครับผม
เดี๋ยวมหาแดง เอาข้อเสียอีกข้อนึงก่อน
ข้อเสียเนี่ยไม่อยากจะบอกท่านผู้ชมเลยเป็นถนนหินคลุก
อ่า อ่าไปดูไปดู
ด้านหน้าเนี่ย มาดู
เดี๋ยวท่านใดรับได้ก็มาดูนะครับ
ครับ
รับไม่ได้ก็ ไปดูแปลงอื่นต่อนะครับ
ครับ
แต่แปลงเนี้ยความพิเศษของมันคือมันเป็นสวนป่า
ครับ
ใครที่ มองหาแบบบ้านพร้อมสวนสำเร็จรูปนะครับ อันเนี้ยมันจะมีเนื้อที่ว่างด้วย เนี่ย มันจะเป็นถนนอย่างเงี้ย
อ่ะอย่างเงี้ย
ประมาณสี่เมตร
ครับ
ยาวประมาณหนึ่งกิโล
ด้านหน้าท่านผู้ชมจะเห็นนะ
อ่า
มันเป็น
ไฟฟ้าประปามีนะ
ครับ
อ่า
ไฟฟ้าประปานี่ชดเชยกันเลยนะอยู่บ้านโคกมีไฟฟ้าประปาด้วยนะครับแล้วก็ บริเวณโดยรอบเนี่ยท่านผู้ชมลองชมดูเป็นธรรมชาติหมดเลยนะครับ
อ่า อันนู้นเป็นฟาร์ม
อ่าเป็นฟาร์ม
ฟาร์มไก่หรือฟาร์มผักนี่แหละ
อ่าไม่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 ได้กลิ่นเลยไม่รู้ว่าฟาร์มอะไรนะครับแล้วก็แวดล้อมด้วยต้นตาลเยอะเลยนะครับเป็นธรรมชาติจริงๆนะครับแปลงนี้
อ่า อ่า
แล้วสังคมที่เขาอยู่กันเนี่ยอยู่กันแบบ ห่างๆบ้านห่างๆแต่ว่าไม่ไม่เปล่าเปลี่ยวนะเป็นชุมชนนะครับแต่ว่าชุมชนห่างๆกัน
ชุมชนกลางทุ่ง
ครับ แล้วก็เท่าที่สัมผัสเนี่ยจากชาวบ้านแถวๆเนี้ย ไม่มีปัญหาเรื่องอาชญากรรมหรือเรื่องลักขโมยอะไรเลยนะท่านผู้ชม
ชู้สาวมีไหมชู้สาวอะ
ไอ้ชู้สาวนี่คงเรื่องปกติ <laughs> นะครับคือเป็นเป็นสถานที่หนึ่งซึ่งซึ่งค่อนข้างสงบอะนะครับ อ้าวเดี๋ยว มาว่ากันเรื่องรายละเอียดของที่ดินแปลงนี้ต่อท่านผู้ชม เขาแบ่งเป็นส่วนๆส่วนแรกเนี่ยนะครับ เขาจะปลูกบ้านฮะบ้านชั้นเดียวนะครับ หนึ่งห้องนอนหนึ่งห้องน้ำหนึ่งห้องโถง อ่าสามารถจะอยู่ได้ละเห็นมันมันมันสภาพมัน สี่สิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยแต่มันยังมั่นคงแข็งแรงนะท่านผู้ชม แต่แต่คราวนี้ว่ามันก็จะมีรอย ร้าวรอยอะไรบ้างนิดๆหน่อยๆซึ่ง
คืบโทรมตามสภาพครับ
ครับครับก็สามารถจะมารีโนเวทใหม่ได้แล้วก็อยู่อาศัยได้จริงนะครับพื้นที่ข้างๆบ้านเนี่ยเขาเป็น พื้นที่กว้างมีสวนไอ้เป็นไม้เขาเรียกไม้อะไรพวกประดงประดู่อะไรเนี้ยมะค่าก็มีนะ
ไม้ป่าเบญจพรรณหมดเลย
อ่ามะค่าก็มี
มาข้ามง
ครับ แล้วก็เขาจะทำเป็นไอ้พืชผักสวนครัวเนี่ยพวกมะเขือพริกกะเพราโหระพาเนี่ยอยู่ในบริเวณนี้นะครับ บริเวณต่อไปที่ถัดจากพื้นบ้านบริเวณที่เขาทำบ้านเนี่ยนะท่านผู้ชม ก็จะเป็นสวนผลไม้นะครับบวกกับ อ่าเขาเรียกอะไรต้นไม้ ไม้เบญจพรรณน่ะเป็นไม้ยืนต้นไม้เชิงเศรษฐกิจพวกประดู่พวกมะค่าอะไรพวกนี้ท่านผู้ชมเดี๋ยวจะได้ไปชมกัน พอดีเดินมาข้างบ้านเนี่ยท่านผู้ชมจะเห็น มีบ่อน้ำบาดาลด้วยนะครับขุดไว้แล้วนะ
อ่า
นะครับเนี่ย
เท่ากับระบบน้ำเนี่ยมีสามระบบ
ครับ
แหล่งน้ำธรรมชาติเพราะจะมีลำรางอยู่หน้าที่
ครับ
แหล่งน้ำใต้ดินก็คือเจาะบ่อบาดาลไว้แล้ว
ใช่ครับเจาะไว้แล้วครับ
แล้วก็ ประปาหมู่บ้าน
ครับ เพราะนั้นก็รับรองได้เลยว่า น้ำสมบูรณ์นะครับทั้งน้ำธรรมชาติน้ำประปาน้ำบาดาลนะครับท่านผู้ชมจะเห็นเนี่ย
นี่นะครับ
ครับ
อันนี้เป็นบ่อบาดาลนะ
ครับเขาเดินท่อไปใช้งานใช้อะไรในสวนได้เลยใช้งานได้จริงท่านผู้ชม บ้านเขาก็ปลูกอยู่บนเนินนะท่านผู้ชมเห็นไหม มันไม่ได้อยู่บนพื้นปกตินะคือก็ทำเป็นเนินขึ้นไปนะครับแล้วปลูกบ้านชั้นเดียวอยู่ มองจากถนนมาจะดูเด่นท่านผู้ชม นะครับแล้วก็ยังมีโรงเก็บของใหญ่เลยนะท่านผู้ชมจะใช้เก็บของก็ได้จะใช้จอดรถก็ได้มีประตูเหล็กล็อกแน่นหนาเลย นะครับ มีศาลานั่งเล่นมีอะไรคือส่วนเนี้ยโซนนี้คือที่อยู่อาศัย เนี่ยท่านผู้ชมจะใช้เก็บของก็ได้นะครับหรือจะไว้เก็บรถจอดรถได้นะครับมีประตูล็อกแน่นหนาเลยนะครับ
อันนี้เป็นอาคารที่เขาต่อเติมเพิ่มนะครับ
ใช่ครับ
อ่า
ก็ ด้านหน้าด้านหน้าก็ยังมีลานมีเป็นที่ว่างอ่ะเป็นที่ว่างที่ท่านผู้ชมสามารถจะมาแต่งเติมต่อเติมอะไรได้นะครับ
ครับ
ทำได้ได้ได้หลายอย่างเลยนะครับ ด้านหลังนี่นะครับจากจากไอ้ที่เนินที่เขาทำปลูกบ้านเนี่ยนะเขาก็จะทำเป็นบันไดขึ้นไปนะฮะเพราะว่าบ้านเขาปลูกอยู่บนเนินเขาก็เลยต้องทำขั้นบันไดไปคือเขาทำเหมือนแบบ built-in เลยอ่ะคือในตัวเลยนะครับไม่ใช่เอาบันไดมาพาดมาต่ออะไรนะ เขาเทปูนขึ้นไปเลยนะครับ เนี่ย
แปลงนี้นะครับ ล้อมรั้วรอบเลยนะครับ
ครับ
คือมันจะแบ่งเป็นส่วนหนึ่งที่พักอาศัยก็คือบ้านและโรงเรือน
ครับ
สองเป็นสวน
ครับ
สวนเนี่ยเป็นสวนมะม่วงสวนลำไยมีร่องน้ำนะมีร่องสวนนะ
ครับ
สามก็คือมีสระ อยู่ท้ายที่ไม่ท้ายที่หรอกเกือบท้าย สี่มีทุ่งนาเอาไว้ทำนาประมาณสักสามไร่
ครับ
อ่าเรียกว่าไร่นาส่วนผสมนะครับอันนี้เป็นถนนส่วนบุคคลที่เราทำผ่าขึ้นผ่ากลางที่เพราะที่มันลึกเท่าไหร่นะครับความลึกอ่ะ
สามร้อยห้าสิบเมตรครับ
โอ้ย เกือบสี่ร้อยอ่ะ
ครับ ลึกด้านลึกด้านด้านลึกในลึกเข้าไปสามร้อยสี่สิบเมตร
เนี่ย อ่าเนี่ยมันจะเป็นร่องน้ำอย่างเงี้ย แต่อันเนี้ยไม่ต้องห่วงนะเดี๋ยวคนตอนนี้คนงานกำลังจะมาตัดอยู่นะครับ
เนี่ยที่ผมเรียนตอนแรกก็คือโซนนี้เป็นสวนไงส่วนมากจะเป็นสวนลำไยนะครับ
ตาย
สวนลำไยตอนนี้ อ่ามันแห้งมันเฉามันตายเพราะว่าไม่มีคนดูแลมานานท่านผู้ชม
ครับ
แปลงนี้มันไม่มีคนดูแลนะไม่ใช่ว่า ทิ้งไว้ให้มันตายเองหรืออะไรเองคือคือมันตายเองนั่นแหละเพราะว่าไม่มีคนดูแลท่านผู้ชม อันนี้ก็เป็นที่ที่ว่างอีกที่หนึ่งนะครับนี่ตอนนี้เราเข้ามาในโซนของสวนนะท่าน
ถมแล้วด้วย
ถมแล้วฮะเป็นที่ว่างจะปลูกบ้านอีกสักหลังได้ไหมท่านผู้ชม
โอ้เหลือเฟือครับ
นะครับ เนี่ยแล้วก็ในบริเวณที่โล่งเนี่ยเห็นไหมฮะต้นเขาเรียกต้นประดู่ท่านผู้ชมต้นใหญ่ๆแล้วอายุ
เนี่ยนี่ประดู่ทั้งนั้นเลย
อายุไม่ใช่น้อยท่านผู้ชมเนี่ยสามารถที่จะตัดแปรรูป สร้างบ้านไม่ต้องไปซื้อไม้เลยท่านผู้ชมเอาไม้ในสวนเรานี่แหละ กำไรเลย แต่ไม่ทราบว่าต้องแจ้งทางการก่อนหรือเปล่าไม่รู้นะเพราะตัดไม้พวกนี้ในในที่ของเราเนี่ยแต่เดี๋ยวนี้ผมได้ข่าวว่าเขามีกฎหมายใหม่ออกมาคือต้นไม้ไอ้ไม้เศรษฐกิจอะไรที่อยู่ในที่เรานี่สามารถจะตัดโค่นได้นะท่านผู้ชมนะ
พวกประดู่พยุงอะนะ
ครับใช่ มันเป็นกฎหมายใหม่นะแต่ท่านผู้ชมต้องศึกษาก่อนนะครับ เพราะว่าผมแต่ผมได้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 ข่าวมาอย่างนี้นะครับเนี่ยร่องสวนเนี่ยเขาจะขุดเป็นร่องไว้ทุกร่องท่านผู้ชม คราวนี้ตอนที่ขณะที่รีวิวเนี่ยมันเพิ่งเริ่มฤดูฝนท่านผู้ชมมันก็เลยยังไม่มีน้ำนะครับถ้ามีน้ำเนี่ย จะสวยมากเลยแล้วก็รอบเนี่ยร่องน้ำเนี่ยมันถึงกันหมดนะท่านผู้ชมโซนของสวนเนี่ย
ลองหัวตัด
เพราะ อ่าน้ำมันจะมาเข้าร่องเนี่ยแล้วมาชนตรงกลางตรงกลางที่เดินนี่นี่คือกลางที่นะเป็นถนนส่วนบุคคลซึ่งท่านผู้ชมสามารถจะไปถึงสระน้ำท้ายที่ได้เลยนะครับซึ่งมันจะหมดโซนสวนตรงนั้นนะครับพอหมดโซนสวนที่มันเป็นสระน้ำสระน้ำที่ผมเรียนเรียนแล้วว่ามันจะ เป็นร่องน้ำรอบที่แล้วซอยเข้ามาตามร่องต่างๆนะครับ มันมีประโยชน์ยังไงท่านผู้ชมคือน้ำเราได้ใช้ตลอดพื้นที่ด้วยแล้วท่านผู้ชมสามารถจะเลี้ยงปลาได้ด้วยนะครับ
อืม
เพราะว่า
ที่นี่เก็บน้ำอยู่เนาะ
ได้อยู่ได้ครับอยู่
กลัวอะไรเราเรามีบ่อบาดาลของเราเอง
ครับ แต่ที่ต้องระวังคือเนื้อที่มันกว้างสิบเก้าไร่สองงานสี่สิบตารางวาเนี่ยท่านผู้ชมปล่อยปลาก็ต้องต้องทำความสะอาดหน่อยไม่งั้นไอ้ตัว ตัวอะไรมันจะมากินปลาเรา
ตัวไม่งองแงง
<laughs> ไอ้เข้ไอ้เข้
เคน้อยอ่ะ
เข้น้อยครับมันจะมากินปลา เนี่ยท่านผู้ชมจะเห็นร่องรอยนั้นในสวนเนี่ยทุกร่องนะครับเขาจะมีร่องครับ
เนี่ยอันนี้มะม่วง มะม่วงก็น้ำดอกไม้ด้วยนะครับ
อ่าน้ำดอกไม้มีต้นเก่าแก่ก็มีต้นใหม่ก็มีนะครับอายุมัน อายุมันก็เป็นประมาณมะม่วงประมาณสิบปีนะครับ ไอ้ที่ตายนี่ท่านผู้ชมไม่ต้องไปกังวลนะ
เดี๋ยวเขาตัดให้หมดเลย
ตัดออกหมดแล้วท่านผู้ชมก็เอาผลไม้ที่ท่านผู้ชมชอบมาลงทดแทนนะครับ ของเดิมนี่ลำไยเขาเยอะเขาเน้นลำไยนะในสวนเนี่ย ครับเขาเจ้าของเดิมเขาเน้นลำไยแต่ว่า ลำไยก็โตแล้วก็ไม้เบญจพรรณก็ขึ้นนะครับ สะเดานี่เยอะประดู่นี่เยอะท่านผู้ชมประดู่นี่อันดับหนึ่งเลยนะ ทั้งคันรอบเลย
ยังยังไม่ถึงป่าประดู่
ยังยัง
อันนี้ด้านหน้าจะเป็นมะม่วงกับลำไยก่อนนะครับ
ครับครับแต่ว่า
ประดู่นี่จะอยู่ท้าย
มันขึ้นแซมนะผู้ชม สะดงสะเดาเนี่ยพวกเนี้ยถ้าทำความสะอาดให้เรียบนะ มันจะมันจะสวยงามเลย
ลองจินตนาการดูฮะมันเป็นมันเป็นสวนอะสวนที่แบบยังไม่ได้ตัดหญ้าตัดอะไรอะตัดได้ครึ่งเดียวอะ
ครับ ครับ
ฝนมันตกทุกวันไง ก็เลยต้องหยุดก่อน
ครับ ท่านผู้ชมต้องต้องชมตามไปเรื่อยๆมันมีความน่าสนใจหลายอย่างที่ดินแปลงเนี้ย แต่ผมจะจะ ให้ท่านผู้ชมลองลองจินตนาการเอาผมจะจะไม่บรรยายจะไม่ชมไม่อะไรละเดี๋ยวจะกลายว่ามหาแดงเชียร์ที่อีกแล้วอะไร คือผมเห็นว่ามันมัน มันน่าสนใจคือมันเป็นร่องสวนเยอะท่านผู้ชมท่านผู้ชมสามารถที่จะลงผลหมากรากไม้อะไรนานาชนิดได้เลยนะครับ
นี่ไงถึงแล้วไงมาหา
นี่แหละป่าประดู่ป่าประดู่ท่านผู้ชม
ป่าประดู่ทั้งนั้นเลยฮะ ประดู่ล้วนๆนะครับ
ครับ
และต้น
ต้นใหญ่
ไม่ธรรมดาแล้วนะครับ
ต้นใหญ่แล้ว
เนี่ยถ้าไม่ต้องปลูกแล้วนะฮะอันนี้เขาปลูกนะ
ยัง ไม่ต้องปลูก ครับ
อ่า
คือเนี่ยท่านผู้ชมผมผมเรียนท่านผู้ชมแล้วว่าถ้าจะปลูกบ้านนะตัดไม้ในสวนเรานี่แหละเป็นบ้านไม้เดี๋ยวนี้บ้านไม้ราคาสูงนะท่านผู้ชม
อายุยังไม่ได้หรือเปล่า
ก็เอาคัดเอา ไอ้ต้นไหนได้แล้วก็เอาแต่ว่ามันพอผมเห็นต้นใหญ่ๆเนี่ยมันมีเยอะเลยนะครับ
อืม
ร่องสวนตอนนี้ท่านผู้ชมมองตอนนี้ยังไม่ค่อยน่าสนใจนะแต่ว่ามันเป็นร่องสวนหมดแล้วแต่มันรกท่านผู้ชมเพราะว่ามันไม่มีคนดูแลไง
ถ้าเอาแมคโครมาเคลียร์ออกนะ
ครับถ้าเคลียร์ออกเนี่ยมันมันจะสวยงามขึ้น
มันก็จะสวย ปรับแต่งพื้นที่อ่ะ
เนี่ยตอนนี้ฝนมันไม่ลงเลยแต่เรายังเห็นร่องรอยของน้ำที่ขังอยู่ตามร่องนะครับ ก็แสดงว่าที่ดินแปลงนี้สามารถเก็บน้ำได้นะครับ ตอนนี้จะจะหมดโซนสวนแล้วท่านผู้ชม
อ่าเดี๋ยวให้ดูร่อง
ครับ
ประดู่นะฮะป่าประดู่นะมีร่องน้ำด้วยนะ
อ่า ประดู่ใหญ่ๆแล้วนะท่านผู้ชมครับ
ประดู่ป่าทั้งนั้นเลยนะครับ
เนี่ย
อ่า
หายากนะครับไอ้ที่เป็นสวนป่าแบบนี้นะครับ
ใช่ ถ้าไม่ต้องมาปลูกแล้วปลูกต้องใช้เวลากว่าจะโตอีกอะ
ครับอีกสิบยี่สิบปีนู่นนะผู้ชมแต่ตอนนี้
นี่เรามาถึงขอบสระละ
ตอนนี้ท่านผู้ชมสามารถมาต่อยอดได้เลยนี่ตอนนี้เป็นถนนที่มาถึงขอบสระแล้ว ขอบสระก็ยังมีความวิจิตรอีกนะครับ เนี่ยเดี๋ยวก่อนถึงสระเนี่ยท่านผู้ชมเห็นผมชอบจังเลย มันเป็นไม้ยืนต้นอะไม้พวกประดู่พวกอะไรพวกเนี้ยนะครับมันน่าสนใจไง เห็นไหมฮะเราไม่ต้องไปลงทุนไม่ต้องไปซื้อกล้าไม่ต้องมาปลูกไม่ต้องคอยทำนุบำรุงแล้วเพราะนี้อายุมันเป็นสิบปีแล้ว ท่านผู้ชมก็รอเวลาอีกหน่อยเดียวมันก็จะเป็นมันมันจะสร้างมูลค่าให้ท่านผู้ชมได้แล้วนะครับ
นี่สระ
อ่าตอนนี้เรามาถึงสระน้ำซึ่ง ซึ่งไม่ใช่สระน้ำธรรมชาตินะครับ รองรับน้ำธรรมชาติแต่ว่าเป็นสระที่เจ้าของเขาออกแบบขุดขึ้นมา
อ่า
ท่านผู้ชมจะเห็น
ขุดเป็นรูปทรงลูกฮวกฮวก
ไม่รู้แปลว่าอะไรฮวกเนี่ย
หัวโตหางเล็กไงฮวก อันนั้นจะเป็นลำรางถึงถึงหน้าประตูเลยเนาะ
ไอ้ตรง ครับ ไอ้ตรงหางเล็กๆนั่นน่ะ
อ่า
มันจะยาวเลาะคันข้างไปถึงหน้าประตูรั้วเลยท่านผู้ชม
อันนี้ยืนยันนะฮะเก็บน้ำอยู่นะครับ
ครับเก็บอันนี้เห็นบัวยังขึ้นเลยท่านผู้ชม ถ้ามันแห้งบัวมันไม่ขึ้นหรอกนี่มันขึ้นสนงสโหนมันขึ้นแล้ว
ขึ้นดิบัวแรงน้ำอ่ะ
โอ้เออ
ดูประดู่ต้นนี้นี่
อ่า
ใหญ่เบิ่มเลย
ครับ
อ่ะยังไม่จบนะข้างหลังจะเป็นทุ่งนาอีกนะครับ
ครับยังมีทุ่งนาอีกสามไร่ท่านผู้ชม ตอนนี้นะครับผมก็ อย่างที่เรียนแล้วนะคือมีส่วนปลูกที่ไว้ปลูกบ้าน มีส่วนที่ทำสวนผลไม้ มีส่วนที่เป็นสระน้ำรอบเลยนะครับรอบแล้วเข้าร่องสวน สระน้ำเนี่ยผมเรียนท่านผู้ชมแล้วว่าสามารถปล่อยปลาเลี้ยงปลาได้นะครับปลามันก็จะวิ่งไปอยู่ตามร่องต่างๆที่น้ำมันเข้าไปได้อะ แล้วสระน้ำกับร่องเนี่ยร่องเป็นสิบเป็นสิบสิบร่องเลยท่านผู้ชมสองฝั่งถนนที่ผมพาท่านผู้ชมเดินเข้ามาเนี่ย ท่านผู้ชมคิดดูที่ถ้าน้ำมันเต็มเนี่ยมันสามารถจะเป็นธนาคารน้ำให้เราเก็บไว้ใช้ยามหน้าแล้งได้เลยนะครับ ถ้ามันไม่แล้งสาหัสสากันสองปีสามปีติดเนี่ยรับรองว่าท่านผู้ชมไม่เดือดร้อนเรื่องน้ำ แต่ว่าเรื่องน้ำธรรมชาติก็ยังเป็นปัญหาปัญหาที่ไม่ใหญ่ไม่โตเพราะว่า ข้างบ้านเขามีบ่อน้ำบาดาลอีกเจาะไว้แล้วใช้ได้เลยนะครับท่านผู้ชม น้ำประปาของหมู่บ้านก็มีนะครับ สรุปแล้วที่ดินแปลงนี้นะครับทั้งทุกโซนเลยเนี่ย คือ มีความสมบูรณ์นะครับ ตอนนี้มาถึงโซนสระน้ำแล้วเดี๋ยวผมจะพาท่านผู้ชม
ข้างข้างหลังหลังบ่อน้ำเนี่ยเป็นทุ่งนาไอ้เขียวๆอ่ะอยู่ข้างหลังอ่ะเป็นทุ่งนา
อ่าเป็นทุ่งนา จะ
ประมาณไม่ใช่สามไร่แล้วล่ะประมาณห้าไร่ จะเดินได้หรือเปล่ามาหา จะเดินถึงหรือเปล่า
เดี๋ยวลองไปส่องส่องให้ดูหน่อยเพราะว่าเรียนท่านผู้ชมแล้วว่าเขาแบ่งเป็นส่วนๆมี
อ่า
มีบ้านมีสวนมีสระน้ำ
ถนนนะเข้าถึงทุกที่ครับเขาทำถนนถึงทุกที่เลย
และมีพื้นนานะครับมีพื้นนาแล้วก็
อ่า ท่านจะได้หลายเวอร์ชั่นนะฮะที่
ครับ
all in one นะครับก็จะเป็นสวนด้วยที่พักอาศัยด้วย
ครับ
สวนป่าด้วย
บ่
สระด้วยน้ำเอ้ยนาด้วยไง
ครับ มันจะได้หลายๆอย่างผมถึงได้บอกว่าท่าน ที่ดินแปลงนี้สิบเก้าไร่สองงานสี่สิบตารางวาเนี่ยมันมีความน่าสนใจเยอะท่านผู้ชม
อ่า แล้วไม่ต้องล้อมรั้วแล้วฮะรั้วล้อมหมดเลย
มีมีรั้วลวดหนามรอบแล้วนะครับท่านผู้ชมจะเห็นเลย หรือ
ไอ้โซนเนี้ยไม่ใช่นาฝั่งนู้นน่ะแต่เขียวๆตรงนู้นจะเป็นนา
ครับ
ที่เรามันจะสุดตรงต้นไม้สูงต้นไม้แห้งๆนะครับสูงนู่นน่ะ
อ่า นู่นน่ะคือคันท้ายที่ซึ่งมีความยาวของคันท้ายนี่ประมาณหนึ่งร้อยสาม
อ่า ใช่
ประมาณเนี้ยประมาณหนึ่งร้อยสอง หนึ่งร้อยสามไม่ต่ำกว่านี้นะครับอันนี้ผม จับพิกัดโดยประมาณ
อ่า
ถ้าวัดจริงๆผมอาจว่าอาจจะมากกว่า
ใช่
คือด้านท้ายเนี่ยมันกว้างกว่าด้านหน้าที่ผมเรียนตอนต้นว่า
ถุงเงิน
ลักษณะคือถุงเงินถุงทองนะผู้ชม
ไม่ใช่ถุงกล้วยแขกนะ
ไม่ใช่ฮะถุงกล้วยแขกอย่าไปพูดถึงพระพยอมกำลังช้ำใจอยู่ เนี่ยแล้วก็ มันน่าจะเป็นถุงเงินถุงทองจริงๆเพราะว่าท่านผู้ชมลองมองเข้าไปในสวน สวนลำไยสวนป่าท่านผู้ชมจะเห็นไม้ประดู่เยอะเลย
โอ้แค่ไม้ประดู่นี่ก็คุ้มแล้วครับ
คุ้ม <laughs> จริงๆครับคุ้มจริงๆอ่า
จริง อนาคตนะฮะถ้าไม่ต้องมาเติมเริ่มต้นปลูกใหม่ แล้วเนี่ยมีมากกว่า เกือบห้าร้อยต้นน่ะ
เยอะจริงๆที่ท่านผู้ชมเห็นข้างหน้าคือประดู่ทั้งหมดนะครับ
อืม
ต้นเล็กต้นใหญ่มีหมดเลย
ห้าร้อยต้นต้นละสองหมื่นอ่ะ
<laughs>
เป็นเงินเท่าไหร่แล้ว
ครับ เนี่ยตอนนี้ไอ้ไอ้ที่นาเรายังไปไม่ถึงนะผู้ชมเดี๋ยวเดี๋ยวถึง เวลาที่ท่านผู้ชมท่านใดสนใจเนี่ยเดี๋ยว พากันไปเดินชมให้ทั่วเลย
ตอนนี้ฝนมันตกมันเละ
ตอน
อ่ะโอเคก็ขอฝากไว้เลยเนาะพี่หมาตอนนี้เราก็เดินมาสุดท้ายที่ละ
ครับ สุดแล้วครับ
ที่สิบเก้าไร่สองงานสี่สิบตารางวา
ครับ
อยู่ที่ตำบลบ้านโค้งอำเภออู่ทองจังหวัดสุพรรณบุรี
ครับผม
ข้อเสียคือถนนมันทางเข้ามาหนึ่งกิโลเมตรเนี่ยเป็นถนนหินคุกเข้ามา
ครับ
<coughs> ค่อนข้างจะแคบ
ครับ
อ่าสองบ้านเสื่อมสภาพตาม สภาพทรุดโทรมตามสภาพ
ครับ อันนั้นอันนั้นคือข้อเสียสองข้อหลักๆนะครับส่วนข้อดีมันจะมีกลบกันเยอะเลยอย่างที่ผมเรียนให้ท่านผู้ชมได้ได้ทราบแล้ว
อ่า ใช่ อย่ามองด้านเดียว
คือ ครับ คือมันมีทั้งดีทั้งเสียในในในที่ดินทุกๆแปลงท่านผู้ชมคราวนี้อันนี้มันมีข้อเสียแค่สองข้อแต่ข้อดีท่านผู้ชมลองลอง
ลองมาชมเองดีกว่า
อ่าลองมาชมเองนะครับ
อ่าแล้วเราจะพาท่านชมทุกอนูเลย
ครับ
นะครับทุกตารางวาเลยนะครับวันนี้
ไฟฟ้าประปามีพร้อมครับ
มีน้ำบ่อบาดาลมีน้ำธรรมชาติมี
ครับ
ชุมชนมีไม่ต้องห่วง โอเค
ก็ ฝากท่านผู้ชมไว้นะครับสำหรับที่ดินแปลงนี้นะครับ
ครับ
วันนี้นะครับก็ขออวยพรให้ท่านผู้ชมมีแต่ความสุขความเจริญนะครับร่ำรวย